สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่ากับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังครับ เรื่องราวความเชื่อนะฮะหรือว่าเรื่องเล่าแปลกๆนะครับที่เราสืบทอดกันมานะครับ รวมไปถึงเรื่องราวความหลอนหรือว่าความน่าสะพรึงกลัว รายการของเราครับก็จะนำคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้นี่นะฮะนำมาฝากทุกท่านกันเป็นประจำนะครับสัปดาห์ละ2ตอนด้วยกันสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหายไปนะครับหลายๆท่านก็อาจจะ สงสัยว่าไปไหนมานะ ป่วยครับนะเป็นหวัดนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะช่วงนี้ก็คนป่วยเยอะเนาะนะผมก็เป็นไข้หวัดแล้วก็ ถ้าวันนี้เนื้อเสียงแปลกไปก็ต้องขออภัยคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับเอาละครับวันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่หลอนๆในกรุงเทพมหานครของเรานะครับซึ่ง เรื่องราวของสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยนะฮะจะมีจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่สิ่งที่เราเห็นคือความหลอนที่ มันดูน่ากลัวมันดูอึมครึมเนี่ยนะฮะ ซึ่งแม้กระทั่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครของเราเองครับคุณผู้ฟังครับซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยเนี่ยนะฮะก็ยังคงมีสถานที่ที่มีความหลอนแบบนี้อยู่ในใจกลางกรุงของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วก็วันนี้ครับผมจะนำหนึ่งสถานที่ที่ต้องบอกว่าทุกท่านน่าจะรู้จัก แล้วก็น่าจะเคยเห็นรวมไปถึง อาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้มาไม่มากก็น้อยนะครับแน่นอนว่าผมกำลังพูดถึง ตึกสาทรยูนีคครับคุณผู้ฟังครับ ตึกร้างที่มีความสูงถึง49ชั้นนะครับ แล้วก็มีสถาปัตยกรรมแบบกรีกโรมันนะครับตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุง ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็มีวิวกรุงเทพมหานครที่สวยงามมากๆนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นสัญลักษณ์แล้วก็วิกฤตของเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ของประเทศไทยของเรานะครับในปี 2540 ก็คือวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นเอง อาคารแห่งนี้ครับคุณผู้ฟังครับมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกในชื่อ Ghost Tower เลยนะฮะหรือว่าตึกผีนะถ้าแปลตรงตัวเนี่ยนะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเขาให้ความสนใจแล้วก็เข้าไปสำรวจกัน เยอะมากเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปก็ตามนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าในปี 2560 นะฮะ ตึกนี้ถูกนำไปใช้เป็นฉากสำคัญในการถ่ายทำภาพยนตร์ไทยแนวดราม่าสยองขวัญเรื่องเพื่อนที่ระลึกด้วยนะครับโดยทีมผู้สร้างเดียวกับเรื่องรัตดาแลนด์ ถึงทำออกมาก็หลอนทีเดียวนะสั่นประสาทผู้ชม ตอกย้ำความน่ากลัวของสถานที่แห่งนี้ได้เป็นอย่างดีครับ ในอดีตครับโครงการตึกสาทรยูนิคนะฮะเริ่มต้นเมื่อปี 2533 นะครับด้วยเงินลงทุนทั้งหมดที่สูงถึง 1,800 ล้านบาทเลยกับความตั้งใจที่จะสร้าง สาทรยูนิคให้เป็นคอมเพล็กซ์คอนโดมิเนียมสุดหรูใจกลางเมืองนะครับ ในขณะที่ทุกอย่างกำลังดำเนินไปอย่างสวยงามความฝันและความตั้งใจของทุกฝ่ายเริ่มสะดุดลงในปี 2536 นะครับ เพราะว่าอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณผู้เป็นเสาหลักและก็เจ้าของโครงการ ถูกตั้งข้อหาในคดีจ้างวานฆ่า ถึงแม้ว่าในที่สุดครับศาลจะยกฟ้อง แต่ก็ส่งผลให้ขาดแคลนเงินทุนไปช่วงหนึ่งนะครับเพราะว่าสถาบันการเงินทั้งหลายต่างชะลอการปล่อยเงินกู้ให้กับเขา เมื่อคดีความและทุกอย่างคลี่คลายก็เหมือนกับการดำเนินงานจะเรียบร้อยดีนะครับเพราะว่าการก่อสร้างก็ แล้วเสร็จไปถึง 80% แล้ว แต่หากไม่เป็นเช่นนั้นครับเพราะว่าไม่กี่ปีถัดมาเนี่ยนะ ก็มีก้อนหินก้อนใหญ่ยักษ์ที่ทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดนั้นต้องล่มไม่เป็นท่าครับ เมื่อปี 40 ครับประเทศไทยของเราเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง หลังจากที่รัฐบาลตัดสินใจประกาศลอยตัวค่าเงินบาทนะครับ ก็ทำให้ทั้งประเทศประสบปัญหาหนี้สินเพิ่มขึ้น สถาบันการเงินทั้งหลายครับต้องปิดตัวลง โครงการก่อสร้างในกรุงเทพมหานครกว่า 300 อาคารเนี่ยถูกทิ้งร้างเลยนะครับในตอนนั้น ซึ่งอาคารสาทรยูนิคครับก็เป็นหนึ่งในอาคารที่ไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างให้เสร็จสมบูรณ์ได้นะครับจนต้องปล่อยทิ้งร้างมามากกว่า 20 ปีแล้ว บางก็เหตุผลที่ทำให้ตึกสาทรยูนิคนั้นไม่สามารถก่อสร้างได้เสร็จนะฮะเพราะว่าเงาของตึกนั้นไปพาดทับบริเวณวัดยานนาวา ซึ่ง ส่วนบริเวณที่ตั้งของอาคารนั้นอยู่ตรงข้ามกับวัดนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีแนวโน้มว่าเคยเป็นสุสานเก่ามาก่อน ถึงแม้จะยังไม่มีข้อเท็จจริงใดมาพิสูจน์เรื่องนี้นะครับแต่ก็เป็นความเชื่อที่ชาวบ้านนั้นเชื่อกันไปแบบนั้น นอกจากนี้ครับในปี 2557 ก็ยังมีเรื่องราวเศร้าสลดที่ทำให้ตึกร้างแห่งนี้ถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าช่างภาพชาวไทยบังเอิญไปพบศพชาวต่างชาติ ภายในอาคารนะครับบริเวณห้องน้ำชั้น 43 หลังการตรวจสอบจากตำรวจก็เลยพบว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวสวีเดนครับที่มาฆ่าตัวตายโดยการแขวนคอที่นี่ ไม่เพียงแต่เรื่องราวที่เล่าขานกันมาครับทำให้ตึกร้างสาทรแห่งนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวแต่ว่าเพราะบรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยงามของกรุงเทพมหานครที่มีความสูงกว่า 185 เมตรจากพื้นดินเนี่ยนะฮะ ก็ทำให้สถานที่แห่งนี้มีเสน่ห์ไม่น้อยกว่าร้านอาหารหรือว่าบาร์บนดาดฟ้าอื่นๆในปัจจุบันนะ ซึ่งแน่นอนครับว่าตึกสาทรยูนิคมีความอันตรายมากคุณผู้ฟังเพราะว่ายังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ บางจุดนั้นก็เสี่ยงต่อการที่ปูนมันจะแตกหรือว่าตึกนั้นถล่มลงมาได้นะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่หรือไปถึงเจ้าของเองก็ไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปแล้วนะครับซึ่งอันตรายมากๆจริงๆสถานที่เปลี่ยวทุกที่ในกรุงเทพครับคุณผู้ฟังครับไม่ใช่แค่เรื่องผีสางหรือว่าเรื่องสิ่งที่ลี้ลับที่เรามองไม่เห็นหรอกนะฮะเรื่องความอันตรายนะทั้งโจรเอ่ยทั้ง อันตรายอาจจะเกิดจากสิ่งก่อสร้างที่มันผุพังเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะทำให้คนที่บุกรุกเข้าไปนั้น ประสบอุบัติเหตุได้นะฮะเรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วยนะครับตึกสาทรนี่ก็ถือว่ายังคงตั้งตระหง่านอยู่ในตอนนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ข่าวมานะว่า งบประมาณในการรื้อถอนเนี่ยแพงมากนะเพราะฉะนั้นเจ้าของเขาเลยปล่อยไว้งั้นแหละนะ ไม่รื้อถอนนะครับก็ไม่แน่เหมือนกันว่าในอนาคตนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตึกสาทรยูนิคหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายสถานที่นะครับคุณผู้ฟังครับในกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งผมจะขอยกไว้เป็นตอนหน้าแล้วกันเนาะยังไงก็ฝากติดตามด้วยผ่านช่อง RMUTP Live นะครับกด Subscribe กดติดตามพวกเราได้นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์ติชมแล้วก็แนะนำรายการกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ